น้องแพรวาโทรมาหาแม่ Where? เพิ่นพาน้องมาตากแดด
Like, what?
อ๋อ ทำไมอ่ะ
That's not your toy.
Sunny, not your toy ลูก It's Milo toy. ไม่ไหนเลย หนูไปแย่งของเล่นน้องเขาทำไมอ่ะ แล้วมันแย่งไม่ได้เหรอ
ไม่ยอมปล่อยเลย
ไม่ยอมปล่อยเหรอ
He won't let go at all.
โอเค Daddy call, they call him try to go somewhere, okay?
Sunny?
Okay, go. Walk. Go in the car. ปล่อยของเล่นน้องซันนี่ เอาของเล่นไปคืนน้องเร็วๆ มันไม่ใช่ของน้องแล้วน่ะ
Why? Yeah, did Sunny take your toy? Yeah. Yeah, Sunny took your toy. Sunny.
แน่แน่แน่ซันนี่ It's not your toy. มาแม่ แม่ขอ แม่ขอมา กัดแม่ซะล่ะ มา
ไม่
ไม่ได้เลยนะ Daddy. Where is your key? Car key?
It's in the house.
โอเค บ่ได้เด้ซันนี่นี่นะ คันมันมีของเล่น คันมันมีของเล่นนะ
มันชอบเสียงอ่ะ
มันมีเสียงเหรอ
เออ ที่มันเป็นถุงพลาสติกอ่ะ
อ๋อ Daddy go go, Daddy go go เร็ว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  เอา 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 ปล่อย ปล่อย Daddy มันจะปล่อยไหม มันจะ Where Daddy? Where Daddy?
Sunny.
You can't take the toy, Sunny.
ซันนี่ มันบ่แม่นของลูกเด้อ ลูกไปเอาของเขา เอ้ย เป็นคนขี้ลักอ่ะ ไป go go เร็วๆ go go ไป go up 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 มาเร็ว ยังสิห่วงของเล่นอยู่แหม เธอดู แม่บอก up up น้องจะขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่คายเลยเนี่ย ยังไม่ปล่อยของเล่นเลยเนี่ยนะ คายออกแล้วเร็ว เอา ซันนี่ มันไม่ใช่ของน้องนะลูก
Look at him. If I take it from him, he gonna bite me.
No, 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 he gonna bite you.
<laughs> He's not gonna let it go.
คุยกับอยู่เจนอยู่แป๊บเดียวยักมาจากไหนไม่รู้
ใครมา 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 ใครมาลูก ใครมา เจนิสมา คริสตินมา คริสตินมา
Who is it?
ไหนคริสตินอยู่ไหน คริสตินอยู่ไหนลูก มันใช่ของน้องหรือเปล่า เอาไปคืนน้องเร็ว เอาไปคืนไมโลเร็วๆ เร็วไป ของน้องนั่นน่ะ ของไมโลลูกนะ นั่งงอสิบ่ไป มันหลังเขา มันบ่ยอมไป มันบ่ยอมเอาไปคืนเขา เบิ่งดู เร็วๆ มา แล้วก็ญาติบ่ได้เด้ เพิ่นเป็นคน เป็นหมาหวงของ มันสิกัดเด้ บัดนี้เฮาสิญาติ เอามา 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 ให้แม่ ให้แม่ได้ไหม ให้แม่ได้ไหม ให้แม่ได้ไหมลูก เบิ่งดูดผลปากน่ะ เต็มปากเต็มคำคัก ญาติของเขาน่ะ ฮะ ต้องหาไม้เนี่ยมันมีของเล่นมันมีรูอยู่เอาไม้มาแหย่เข้าไปในรูแล้วก็ มาแม่ถือไว้ให้แพรวาไปเอาไม้นั่นมา
รองเท้าอ่ะ
อันนี้อะ โอ้ยงานเข่าแม่แพรว่าอะไรงานเข่าซะนี่ ฮะซันนี่ เธอคนนิสัยว่าดีได้เนี่ยเอาด้านห่างมันน่ะ
Daddy, let go. Let go.
Let's go
Let go, Sunny.
มา เลยเอามาคืนพี่เขาทางนู้นเออนั่นแหละเคลียร์แค่เคลียร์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 ออกมา
Sunny, Sunny.
เคลียร์มาเอาไปเอาไปเอาไปคืนน้องอย่างนี้เลย เฮ้ยนิสัยบ่ดีเลยซันนี่นี่ ไปของน้องไมโลข้างบ้านมา ไปเล่นน้ำเขาจะได้เป็นญาติของเล่นเขาแม่ของเจ้าของบักแสนอ่อนนึงบ่เล่นเด้ ของตัวเองเต็มบ้านทำไมไม่เล่นนิสัยมันได้กินหมาตัวอื่นยังก็เลยอยากเล่นนะนิสัยไม่ดีซะนี่ข้าวแม่ แม่หิวข้าวนี่ ตำแตง
มันไม่ใช่ของยูซันนี่
นี่ตากแดดอยู่นี่พี่เจนี่อยู่นี่โอเค บีไหนลูกไปทำงานลูกซันนี่มาเร็วเดี๋ยวเดินไปไหนแล้วแพร ซันนี่ ไปเดินไปเอาน้องมาเร็ว
Sunny, come on.
Oh, I need to take drink with me.
Oh, you drink.
You can't go.
You want to finish this, Jenny?
Come on, let's go.
Oh, you want the new one?
No.
I guess.
Oh, okay, you get two.
Yeah. Yes, I need.
ไม่นะซันนี่นะ Okay, can you close the door for me, please? อ้ายซันนี่มาแล้วเหรอ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อันไก่ย่างแม่ให้ว่าเบิ่นไก่อบเมื่อวานแม่ว่าซื้อมาแม่สรุปว่าแม่ว่ากินกับน้องแพรว่าสองคนจ้ะเพราะว่าอ้ายเพิ่น นั่น เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นเลิกดึกกลับบ้านดึกเพิ่นก็เลยหาหยังเลยบอกเพิ่นแวะกินหยังเลยแม่ว่าเลยมีไก่เหลือมื้อนี้ก็เลยมาตำแตง แล้วก็มีปูอัดแล้วก็มีไส้กรอกอันของโปรดน้องแพรว่าแล้วก็มีลูกชิ้นที่แม่ว่าอันเฮ็ดเองแม่ว่าเอาไปทอดใน air fryer ขนมจีนแล้วก็นี่มีแซลมอนจ้ะแม่ว่าร้านน้ำไปแล้วเฮ็ดใส่กินบ่เบิดก็เลยใส่กล่องไว้จ้ะ
Sunny.
โอเคมากินกันไหนดูซิใครอยากกินด้วยซิ
Sunny.
ซิก่อนซิก่อนเร็วๆซิก่อนเนี่ยเอาไปเอาซอมมากินด้วยกันมาแล้วซะนี่ ทำไงก่อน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  ทำไงก่อน เอาดีๆทำไงก่อนลูก ลืมแล้วทำไงก่อน ทำไงก่อนเร็วๆ เร็วทำไงก่อน Good boy พอละ มาแค่ว่ากินกัน ตำบักแตงโอ้ยสี่ชิ้นสุดท้ายสิกินให้เบิด ไก่อบหมู่บ้านจ้ะมากินกันเลย แม่กระดาษแค่ไปยังโอเค เลยลูก ซันนี่พี่เอาซอมมานั่งกินน้ำกันมันแล้วซะซันนี่ไป พี่ว่าสวัสดีค่ะหรือยังคะลูก สวัสดีค่ะ เออไม่ทำให้เผ็ดกินได้ตำบักแตงใส่พริกแห้งตำบักเผ็ดดอก พวกน่ะมีผู้อยากกินนะ มีผู้อยากกินนะ เอาเมื่อแต่บักพริกในปากนี่บัดสิห้องตายไว้ไว้เด้ ไก่นี่แม่อุ่นแล้วลูกแม่อุ่นใน air fryer แม่ว่าแม่จะกินมื้อเดี๋ยวแพ้ ยกขนมจีนนี่ไหม <coughs> โอ้ย กินหนังไก่เมื่อกี้มันกรอบไหมไอเลยบัดนี้ <coughs> โอ้ย ขอโทษครับโอ้ยบุญน่ะ
อันนี้
ลง เอามันกัดเลยลูก
กัด
กัดเลยลูก อ่ะ อร่อยนะ ข้าว น้ำตาล น้ำตาลยังเป็นก้อนนะ นี่สิฝ่า หิวจัด นี่ปีกไก่
เออ
ระวังน้องกัดมือ control ไม่ได้
จานี่ เดี๋ยวโทรศัพท์เนาะ
เรียกโทรศัพท์ไปป่ะ
โอ้
เอาลิงๆให้น้องหน่อย
ไม่
ลืมแล้วเนี่ยไม่ทำเลยอย่างนี้ ไม่ spoil แล้วนะ
มึง
ฮะ เมื่อกี้น้องไปแย่งของเล่นเขาทำไมไปแย่งของเล่นไมโลทำไมลูกฮะ ของตัวเองมีเยอะแยะไม่เล่น เป็นน้องผู้อื่นอยากได้สิ ไม่ใช่ไม่ดี เผ็ดไหมลูกไม่เผ็ดนะ นั่นน่ะ อันนี้แม่ให้ เอาเส้นคลุก ฮะ
จับมัน
แสบลิ้น หันไว้หันไว้
คนนี้ล่ะ
ไหนโฟน
อืม
ทำไมเขามี
ใช่
ซันนี่เคยโทรหาแม่
ใช่ถ้าอยู่ไม่ตก
ใครลูกใคร แพ้ว่าบ่ไหวแล้วจ้า เมื่อกี้โทรศัพท์น้อง คนไทยโทรมาหาเล่นน้ำ แพ้ว่ากินไปกี่คำบ่ไหวไปแล้วจะกินไอติมเบิดแท่งนึงละ นี่มีแต่ซันนี่แหละไหวอยู่นี่ ฮะซันนี่ ซันนี่อยากกินน้ำแม่แต่ลูกบ่ลากินบ่ได้มันเผ็ด
ซันนี่
กินส้มกับบ่แซ่บแม่ ปีกไก่ ทำยังไงทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อนทำไงก่อน ทำไงก่อน ให้ตบไม่ใช่ให้เคลียร์ มาเอา เอา เนี่ย ทำไง โอ้ยอย่ากินหลายตบ มันลื่น โอเคพอแล้วลูกพอแล้ว กินเยอะไปแล้ว ไก่มันหมักลูก มันมีเครื่องปรุงมันกินเยอะไม่ดีโอเคปะ
อันนี้สูตรไหม
พี่จะไปถามอันเรื่องตูดไหมตบใหญ่แพ้ตบใหญ่แล้ว <laughs> ทำไงลูกทำไงก่อน ทำไงก่อน บ่ให้ก็บ่ได้เอาให้ก่อนพอละพอละ อ่ะชิ้นใหญ่เลยโอเค โอเค อิ่มแล้วไหมว่าอิ่มแล้วจ้ะเหลือน้อยเดียว กินบ่เบิดว่าไปตำบ่เผ็ดกันยังเผ็ดอยู่เนาะแพ้ เผ็ดกินนมแล้วด้วยกินไอศครีมแล้วด้วย
แข็งด้วย
โอ้ยโอเคจ้ะ โอเคครับ โอเคครับมาลูกโอเคครับ พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วลูกเยอะไปแล้ว
โอเค
ยังจะเคลียร์อีก เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอลูก ทำไง ทำยังไง หืมอันนี้เหรอ นี่เหรอ ไก่นี่เหรอลูกนี่เหรอครับ โอ้ยสกิดปั่นเซี่ยวเถอะเอาไหมทำไงก่อน เอาคิดก่อนคิดคิดคิดก่อน คิดคิด พอแล้ว โอเคจ้าแค่นี้เนาะบัดนี้อีแม่แพรว่าอิ่มแล้วบัดนี้ สิเมียนแล้วไปเฮ็ดเวียกต่อ โอเคแพรว่าสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า